นี่ยังหลาย
ปอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ปอไข่ออกตุ่มตัวนี้
บ่แบบ ไปนำหมอเพิ่นเว้าว่าเป็นนำลูก
เป็นน้ำลูก
ฮอร์โมนนำลูก
เอา กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่ทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมานี่โอ้ยฮ้อนแดดเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศบ่าวยาวก็ สบายดีเบิดคู่สู่ทุกคนเด้อมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่าวยาวก็มีโอกาสได้เข้ามาบ้านหนองบักแงวเนาะก็เลยสิเข้ามาอัปเดต สาวกล้วยเพิ่นน่ะเนาะเพราะว่า บ่าวยาวก็บ่ได้อันถ่ายคลิปถ่ายทำลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เป็นเวลานานหรือว่าหล่นพอสมควรเนาะเพราะว่า หลังจากที่เพิ่นท้องเพิ่นขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วเนาะตอนนี้ ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วเนาะ <laughs> แข็งแรงดีหรือบ่ดิ้นดีอยู่บ่เนาะพี่น้องจังใดก็บ่ยาวก็สิเข้าไปอัปเดตเบิ่ง ชีวิตของสาวกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องจังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่ยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่ยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องโอเคพี่น้องจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันกับบ่ยาวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ บ่ยาวกลับมาฮอดเฮือนซานสาวกล้วยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เบี้ยยังอันนี้ โดยสบายดีสาวกล้วย โดย เอ้าไผสิต้นมะม่วงมาให้นี่
บ่าวจัน
ว่าจานเสียงเป็นหยัง
มือเป็นหยังแบบช่วงนี้ บ่สบายนี่น้ำตุนน้ำโต
เอ้า
คัน
โอ้ออกตุ่มบ่น่ะ
โดย คันทั่วเบิดน้ำตนน้ำโตน้ำแขนน้ำขา
อ๋อเบิ่งครับสาวกล้วยเบิ่งใกล้ๆด้วย
นี่ยังหลาย
ปอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ปอไข่ออกตุ่มตัวนี้
บ่แบบ ไปนำหมอเพิ่นเว้าว่าเป็นนำลูก
เป็นน้ำลูก
ฮอร์โมนนำลูก
เอาคือว่าจั่งซั่น
โดย แบบว่าฮอร์โมนเลือดอิหยังหะอิหยังบ่ดีหั้นนะแล้ว
อ๋อ
ผู้แบบ ฮอร์โมนบ่ดีแล้วเป็นตุ่มเป็นคัน
โดยแล้วเพิ่นว่าจั่งใดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแนวใดมีแต่ให้ยาคาลาไมน์มาทาแล้วก็ รักษาความสะอาด แล้วบัดนี้
อ๋อ
มันก็โดนแล้วน้องก็ทนบ่ได้นะเอายานางทา <laughs> แล้วตกเกล็ดดำลงบัดนี้
โอ้
เป็นดำๆแบบนี้ทายานาง จังว่าแห้งลงแบบนี้แหละ
อันนี้ดีขึ้นได้เนาะ
โดยทาว่านนี่ยานางก็
จักมื้อแล้วนี่เป็นนี่
3 อาทิตย์ปลายเลย
อันเป็นนี่นะ
โดยสิเข้าเดือนเลยแหละ
อ๋อ โดย เพิ่นว่าเป็นน้ำฮอร์โมนลูกเนาะ
โดยแต่ก็บ่ฮู้ว่าต้นปลายสาเหตุมันเป็นอะไรแต่แพทย์หมอเพิ่นบ่กล้าวางยาให้
อืม
มีแต่ว่าเพิ่นเว้าว่าเป็นนำลูกบางเทื่อก็ดี คันว่าเป็นคันทั่วไปหั้นน้องก็อาบหากไม้อาบหยังมันก็บ่ลง
อ๋อ
มีแต่เอายานางมาทาแล้วจังว่าตกเกล็ดดำลงเลย
โดยจักเดือนนะซะตอนนี้
4 เดือนปลาย
4 เดือนปลายโอ้นี่เอิกเจ้าก็ยังเต็มอยู่เนาะแสดงว่าต้นโตนี่เต็มเบิดแล้วบ่นี่
โดย โดย โดย
อ๋อ
เอิกนี่หาบ่ได้ทาคันบ่ได้ทาแล้วสิเป็นแบบนี้
อ๋อเนาะพี่น้อง แต่เท่าคันบ่
คันแต่ว่าแถวเอิกแถวโตหั้นส่วนมากสิบ่ได้คันเพราะว่าคันเราบ่เกามันก็สิบ่คันปานใด
แต่มันสิแสบเนาะแม่นบ่
บ่สะม้อยอยู่แบบคือเราเป็นผดเป็นหยังนี่แหละ
บ่แสบอีก อ๋อ แล้วมีรู้สึกจั่งใดแบบเจ็บหัวเจ็บหางหยังบ่หรือว่าบ่ได้เป็นหยัง
บ่
ก็แข็งแรงดีกินข้าวแซ่บคือเก่า
โดย แม่น
อ๋อแต่ว่ามันเป็นตุ่มขึ้นมาซื่อๆ
โดย
อ๋อ
แพทย์หมอเพิ่นก็วางยาต้านเชื้อมาให้กินแต่ว่าน้องก็บ่กล้ากินหลายกินมื้อละเม็ดเอา
โอ
เพราะว่าน้องก็ถือ้พาแล้วบ่กล้ากินหลาย
โดยโดยโดย บัดสิมาอัปเดตท้องอันไปฮอดไสแล้ว
โดย
<laughs> แข็งแรงดีบ่บัดมา
ลูกก็แข็งแรงดีไปเอโกเบิ่งอยู่ก็น้องก็เป็นแบบนี้แหละไปเอโกดุอยู่
อืม อื
สองเทื่อไปเลย
มโดย
แล้วบัดนี้ ไปก็ไปปัวนี่แน่ไปหยังแน่ไปโรงหมอกลุ่มก็ไปโรงหมอเมืองก็ไป
โอ
ไปกวด้ไปคลินิกก็ไปเพิ่นละบ่กล้าวางยาเพิ่นว่า หลายคนก็หลายเป็นผู้ถือพาน่ะ แบบน้องก็บ่เคยเป็นแบบนี้นะหาก็เป็นเทื่อครั้งแรก
ครั้งแรกบ่นี่
โดย
ผู้ก่อนนั้นก็บ่ได้เป็นเนาะ
บ่
อ๋อ
ผู้ก่อนมีแต่วินหัวปวดหากแล้วก็แล้ว
โดยโดย
ฮอด2 เดือนแล้วก็วิด
อืม โดยโดยโดย
อันนี้หาก็เป็นหว่าง3เดือน
ตกใจบ่คิดว่าเจ้าของเป็นหยัง
ย้านหั้นแหละย้านไปทั่วเบิดคิดไปทั่ว แฮ่งผู้นั้นเว้าเป็นอันนั้นเด้อเป็นนี่เด้อแฮ่งอุกใจ
อ๋อ โดยโดยโดย
แฮ่งช่วงนี้ก็ไปหาเงินบ่ได้และเป็นแบบนี้
แม่นเนาะ
ไปเสียหญ้าก็บ่ได้
ตากแดดก็ยังบ่ได้แล้วมัน
โดย
มันแสบมันคันเด้นี่เบิ่งนี่
เมื่อวานนี้ไปขุดจิหล่อมาแล้วคันแล้วอดบ่ได้แล้วเอายานางมาทา
แต่ในหน้าก็ยังขึ้นเนาะ
โดย
เต็มเบิดนะพี่น้องบ่ได้มีหม้องแบบ
บ่มีบ่อนเจ้าป้อนเข็มแล้วนะ
หม้องที่บ่ บ่มีหม้องที่บ่ขึ้นเลยนะเต็มเบิดเลยต้นโตเสากล้วย
โดย จักมีบาปมีกรรมหยังบ่รู้
บ่แม่นดอกเนาะ
<laughs>
<laughs> บ่แม่นซั้นดอกเพราะว่าไผก็เป็นเนาะ
โดย
ของแบบนี้แต่ว่ามันสิเป็นอิหยังแต่ละคน
โดย
<laughs> คำว่าบาปมันก็อยู่ <laughs> คำว่าเรื่องบาปมันแต่ละคนมันก็ เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์มนาเราหั้นแหละเนาะ
ปู่ย่าก็มันเป็นนำลูกเพิ่นว่าแนวนั้นผู้ลางคนเพิ่นว่าย้านเป็นแพ้หั้นแพ้เปลือกไม้เปลือกตอกกิน
อื ม
ก็หาเปลือกไม้มาอาบแต่ว่ามันบ่แม่นโดย
โดย คิดว่ากกบ่น้ำเกลี้ยงอะเนาะเรานี่ เพราะว่าเราเคยแพ้เราน่ะ
แล้วบ่แม่นบัดนี้โดย
เพราะว่าอ้ายก็
พวกลำเกี้ยงมันสิเป็นแบบหมื่นเฮาสิขึ้นแบบหมื่นแต่อันนี้มันสิขึ้นคล้ายๆสิว
อ๋อ แม่นๆ
ขึ้นตามขนเฮาน่ะเวลาเฮาเกาเฮาคันมันสิขึ้น ตอนนี้สิเป็นบ่เป็นคนแล้วกระตนกระโต
เอา <laughs> เดี๋ยวใจเย็น
<laughs> สำตามึงหนัดแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็ดีขึ้นใจเย็นๆเนาะ <laughs> บ่มีหยังดอก
คุยกับแม่ตอนที่เป็นหนักๆอะไห้พร้อม
อ๋อ
ไห้จนเป็นทิศพู้นแหละอุกใจอะ ขึ้นหลายโพด
โดยโดยโดย ตอนแรกมันขึ้นมีอาการจั่งใดมันขึ้นบึบขึ้นเลยบ่หลายไปซี้แล้วบ่
บ่แบบมันแรกๆมันสิคันแบบคือเฮาระคายเคืองคือเฮาคันคายนี่แหละแล้วเฮาแบบเฮาก็สิสามารถอดบ่ได้คือมักถูกแย่ถูกเฮานั่นแหละ
คันก่อนเนาะ โอ
แล้วมั้นสิคันคันเฮาเกาแล้วมันสิเริ่มขึ้นเรื่อยๆแฮ่ง
บุ ถ้ากล้วยมั่นใจว่าเจ้าของบ่ได้ไปอันแพ้อิหยังบ่ได้ไปแบบว่าไปถูกอิหยังมา
บ่เพราะว่า หลังจากเป็นน้องก็บ่ได้ไปไสเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝน
อ๋อ
บ่ได้ไปหากินหาอยู่หยัง
ยันว่าเราแพ้อิหยังสักอย่างนะไปกินอิหยังยันว่ามีกินอิหยังบ่
โดยน้องอะคิดแต่ว่า คิดว่าแพ้เชื้อเห็ดเพราะว่าน้องแกะเชื้อเห็ดออกหั้นนะ
อ๋ออาจมีส่วนบ่จัก
แกะเชื้อเห็ดออกแต่ถุงโดย แล้วบัดนี้ ก็มีส่วน
ปกติเคยแกะบ่ซะ อ๋อ
บ่มีแต่บางคนเขาได้เชื้อเห็ดออกมาแล้วเขาจะไปถิ่มโลด
โอ
แต่อันนี้น้องก็สิแกะมาเฮ็ดผุยหั้นนะ
้
แกะมาเฮ็ดฝุ่นใส่ผักใส่หญ้าแล้วบัดนี้ย้านว่าแบบผู้แพ้ก็แพ้
คิดว่าเนาะอาจจักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
โดย โดย
ตามที่สังเกตมาแม่นบ่เพราะว่าบ่ได้มีหยังที่นอกเหนือจากนั้นเนาะ
โดย โดย
อืม
เพราะว่าช่วงหลังๆน้องก็แกะเชื้อเห็ด
อาจสิมีส่วนก็ได้ เพราะมันเป็นสาร
อยู่ในเรือนบ่ได้ไปไสโดย
โดยโดยโดย โอ้ยเนาะ อุกใจนำ
<laughs> เขาจ้างไปเสียหญ้าแต่ไปบ่ได้
อื
ผัวก็คันไปผัดบ่มีผู้อยู่นำลูก
ม
น้องก็แบบมันคันแบบนี้แหละอยู่นำลูกก็บ่ม่วนโดย
โดย อย่ามันติดลูกเนาะ อย่ามันติดอันทอ
เป็นงงๆเงกๆเฮ็ดหยังก็บ่ม่วนนะแบบ
แบบว่าหงุดหงิดนะพี่น้องเข้าใจอยู่ดอกเพราะว่า
โดย โดย
ยิ่งอากาศร้อนๆสิแบบว่าเรา โอ๊ย พอเข้า
บ่อยากวนนำลูกบ่อยากสอนนำอิหยังมีแต่
พอเข้าใจความรู้สึกอยู่
คิดหาแต่แนวมาใส่คิดแต่แนวมาทาว่าเฮ็ดแนวใดสิลงเฮ็ดแนวใดสิดี
อื ม โดยโดยโดยแต่ก็ถือว่ายุบขึ้นหลายแม่นบ่นี่
หาแนวมาปัวตัวเอง โดย
โอ
ถ้าชั่วโมงหนึ่งประมาณ4 โมงแลง ทายีทาแล้วบัดนี้ทาเรื่อยๆไปแล้วลงเป็นเกล็ดดำแบบนี้แต่อินมันสิเป็นปื้นแดงๆแบบนี้
โดยโดยโดย
แดงๆแดงๆแบบนี้ แล้วมันสิลง
เพราะว่า ก็สิว่าอันมันถูกนี่อาจสิถูกเดะนี่ มันบ่มีอันตุ่มอื่นขึ้นอีกเดะ
โดย
แม่นๆ
คันว่าเป็นแบบภูมิแพ้แบบเปลือกไม้กินแบบเฮาแพ้คายมันสิเป็นคือหมื่น
อ๋อ
เป็นป่ามเป็นป่ามขึ้นถ้าแพ้แบบนั้นน้องก็เคยเป็น
เพราะว่ากบมันเกี้ยงนี่อ้ายก็เคยอันถูกกินคือกันนะเทื่อหนึ่ง
โดย แต่อันนี้ฮะมันสิเป็นเม็ดคือสิวนี่คือแบบนี้คืออายเห็นนี่แหละ
โดยโดย แม่นๆๆเนาะพี่น้องนะ
มันจะเป็นแบบแพทย์หมอเพิ่นว่าเป็นน้ำฮอร์โมนเลือด
เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
โดย เป็นน้ำเลือดแล้วเพิ่นตำอิฐน่ะเพิ่นบ่วางยาให้กินเพิ่นว่าให้เมื่อพังเบิ่งอาการก่อน
อ้าว
แล้ววันนี้ไปใหม่แล้วเพิ่นเอายาต้านเชื้อให้กินเพิ่นว่ากินเช้าแลงเช้าเม็ดแลงเม็ด แล้วบ่กล้ากินหลายบัดนี้น่ะเพราะว่าลูกก็ใหญ่เลย
อ๋อ
กินมื้อละเม็ดเอา
โดยโดยโดย
ต่างตัวเองก็อดเกาอด มีแต่หาแนวทาเอา
โอ้เจ้า
อดนำ คันเฮาเพิ่นว่าคันมันเป็นนำพยาธิอื่นน่ะ เฮาทายาทาหยังก็ลง
แต่เพิ่นว่าบ่ได้
ถ้าเป็นนำฮอร์โมนจนเท่าวิต
เพิ่นว่าบ่ได้อันตรายแม่นบ่
บ่
อันก็ยัง
แต่ว่าเจ้าก็แบบเพิ่นว่าทรมานคันหั้นคันนี้
อืม
มีแต่เพิ่นเว้าว่าจนเท่าวิตฮอร์โมนจนเท่าลูกแก่จั่งสิวิต กินยาก็บ่ลงเพิ่นเว้า
โดยโดยโดย
ดีชั่วคราวก็ขึ้นใหม่ คันบ่วิตฮอร์โมนนั่นนะ
เนาะ
โดย
จั่งใดก็ สู้ๆไปก่อนนั่นแหละเราก็สิได้เข้ามาติดตามเบิ่งอาการของเจ้าเรื่อยๆอยู่
โดย
ว่าสิ ดีขึ้นจั่งใดก็
มันเป็นแบบนี้มันก็กระทบกับการหาเงินหาคำในครอบครัวไปไสบ่ได้
แม่นๆๆอยู่
เว้าอีกแนวหนึ่งก็อายหมู่แน่ไปก็ดิ
<laughs> โดย
ย้านหมู่รังเกียจโต
สู้ๆนะเฮ้ย
โดย
โดยโดย มื้อนี้น่ะพากันได้กินข้าวกับน้ำกินน้ำกับหยังซะมื้อนี้
มื้อเช้านี่กินกับบุญแมงแคงไปหาแมงแคง
ป่นแมงแคง อืม โดย อันนี้ต้นมะม่วงนี่พันธุ์หยังนี่บ่จัน
อืมบ่จันซื้อมามันก็มีหลายพันธุ์อยู่มีกับม่วงไข่นำแล้ว
โดย เนี่ยมากับบ่จันนะพี่น้องเอ้ย
สบายดี
พันธุ์หยังนะ
<laughs> มีมะม่วงไข่แล้วก็มะม่วงม่วงใหญ่เฮานี่แหละเนาะ
อ๋อ
มะม่วงกินหมาก
โดยโดยโดย
คือสิติดอยู่บัดนี้กกใหญ่
<laughs>
เอามาโตตอนนำเขาเจ้าตอนน่ะมันเบียดในต่ำๆแล้วบัดนี้มันเลยบ่ติด
<laughs> โดย โดยจั่งใดก็สู้ๆเด้อสาวกล้วยเด้อ
โดย
โดยเราก็สิได้เข้ามาติดตามเบิ่งอาการอยู่เนาะจักเป็นหยังบ่จันแต่ตกใจอยู่เด้มาเห็นก็
โดย
เป็นตัวการ์ตูน
น้องก็แบบ
<laughs> โดย
เลย
กลางคืนนั่น 2-3 โมงยังบ่ได้นอน
โอ
แบบ
้
พยายามบ่เกาหั้นนะแล้วเราอดนอนบ่ได้
โดยโดยโดย
นอนบ่ได้เวลาเราอดคันหั้นนะมันคันมันหึงกว่ามันสิลง
โดย โดยโดยโดยจั่งใดก็สู้ๆเด้อ
โดย
โดยสิเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ
ขอบใจเด้อที่เข้ามาเยี่ยมกันโดย
โดยโดยจ้าขอบใจขอบใจสบายดีเด้อน้องหล่าสิมาเบิ่งใหม่เนาะ
โดย โดยขอบใจเด้อ
สู้ๆ โดยโดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็จักเราเป็นหยังพี่น้องเอ้ยเราบอกว่าสาเหตุนี่นะเกิดจาก เราแกะเสื้อเห็ดนะพี่น้องคือว่าเห็ดนางฟ้าเพิ่นล่ะเนาะไปเฮ็ดใส่ปุ๋ยนี่น่าสิเป็นอันนี้บ่เนาะพี่น้อง น่าสิแพ้อันนี้บ่เนาะ โอ้ก็ อาการเราก็น่าเป็นห่วงอยู่แต่ไปหาหืดหาหมอเพิ่นก็บอกว่าบ่ บ่อันตรายเนาะเดี๋ยวจั่งว่ากันต่อพี่น้องเด้อนะ เดี๋ยวบ่ยาวก็สิเว้าอยู่เนาะ อันนี้ก็ผักหญ้าเราเนาะ มายามใดก็ยังเขียวคือเก่า หมักแตง ผักบุ้งหมักถั่วเนาะโอ้อันหลายอย่างอยู่สาวกล้วยเราเป็นคนขยันเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้หยุดส่ำนี้เนาะ จ้า อีกก่อน้ำไม้น้ำมัน เครื่องหมักถั่วงามงาม นี่เนาะแสดงว่าเราสิเอาอันเชื้อ มาใส่ผักใส่หญ้าให้มันงามนี่แหละพี่น้อง ยันเราแพ้บัดนี้เนาะมันแล้วแต่คนเนาะ ภูมิต้านทานของแต่ละคนยันบ่คือกัน เออ มื้อนี้บ่าวยาวก็มีโอกาสเข้ามาหาสาวกล้วยเพิ่นก็มาเห็นก็น่าตกใจอยู่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวยาวก็ว่าสิเข้าไปเล่นนำเลา ไปอันอัปเดตเบิ่งเนาะว่า ลูกเราตอนนี้ จะได้จักเดือนจักเดือนเนาะ ก็ได้คำตอบอยู่พี่น้องเอ้ยได้คำตอบลูก4 เดือนเนาะก็แข็งแรงดีพี่น้อง แต่อันน่าที่ <laughs> ตกใจก็คือ มีตุ่มเนาะ มีตุ่มที่อัน คือจั่งสิวเนี่ยพี่น้องคือจั่งเราแพ้หยังสักอย่างเนี่ยเนาะ เราก็สังเกตว่านี่ว่าเจ้าของนี่เป็นนั่น ไปแกะ อันมา หัวเสื้อจังหัวเสื้อเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง เพื่ออันไปใส่ ผักหญ้าเฮาเนาะให้เป็นปุ๋ยเพราะว่าเฮ็ดเพิ่นบ่ได้ออกแล้วเพิ่นก็สิรื้อออกไปถิ่มน่ะเนาะ อ๋อก็ ถ้าติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องว่าอาการของสาวกล้วยนี่ สิเป็นจั่งไรเนาะบ่ยาวก็สิเข้ามาเบิ่งอยู่เนาะแต่ก็ถือว่าดีขึ้นเนาะที่ เราเอาใบยานางใส่พี่น้อง ก็เห็นมันยกขึ้นอยู่อันยุบลงอยู่เนาะ ก็โอ้ จักว่าเป็นโรคอิหยังเนาะก็ตกใจอยู่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ฝากกำลังใจให้สาวกล้วยเพิ่นเนาะให้เราต่อสู้กับ ที่เราเจออยู่ตอนนี้เนาะถึงเพิ่นสิบอกว่าบ่มีหยังก็มันเป็นตาตกใจเด้อพี่น้องเอ้ยครับบ่ยาวก็คือ <laughs> ตกใจพอสมควรอยู่เพราะว่าเห็นก็โอ้เต็มกระตนกระโตแล้วเนาะ คือจั่งเม็ดสิวอันหยังสักอย่างนี่แหละ ฮะโอเคเนาะพี่น้องจั่งใดก็ถ้าติดตามเบิ่งอาการของสาวกล้วยเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะสิดีขึ้น กว่าเก่าอยู่ดอกเนาะพี่น้องเพราะว่าเราก็เป็นมา3 อาทิตย์แล้วเนาะเพราะว่าบ่ยาวก็บ่ได้เข้ามาหา ทางสาวกล้วยเพิ่นนี่ก็เป็นเวลา เป็นเดือนหลายเดือนเติบเลยเนาะพี่น้องฮะโอเคพี่น้องจั่งใดคลิปนี้ก็ บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องFC กันเบิดคู่สุทุกคนเนาะที่เสียสละเข้ามารับชมคลิปของบ่ยาวเนาะถ้าบ่ยาวผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะถ้าเฮ็ดหยังบ่ถูกหูถูกตาฮะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดี FC กันเบิดคู่สู่ทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิปของบ่ยาวแต่ต้นจนจบเนาะก็ต้องขอขอบคุณคุณที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้บ่ยาวตลอดตลอดมาขอบคุญขอบคุณที่ในการบ่ข้ามโฆษณาของบ่ยาวบ่ยาวก็ขออวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขตลอดชีวิตขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแรงกันเบิดกุศลทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยาวได้ทำคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ขอกล่าวขอตัวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วบ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุศลทุกคนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี